โอเค
สาม
เพราะฉะนั้นคุณเท่งเราพร้อมจะว้าวแล้วนะ
ว้าวครับ
อะไร
อะไรว้าว
นี่ไหอะไรเนี่ย
โอ่ง
ผมไม่เรียกว่าไหครับ
แต่เรียกว่า
เครื่อง mix เสียง
เฮ้ย เสียง
mix เสียงให้เสียงที่พูดจาได้ไพเราะฟังแล้วเหมือนกับน้ำค้างเดือนหก
ที่ติดไว้นี่คืออะไรเสียงอะไร
นี่อะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย
ประวาน
นี่อะไร
เสียงปลาวาฬนี่เสียงอะไร
พูดไปแล้วเสียงจะก้องกังวาน
อ๋อแล้วไปขุดมาจากไหนไม่รู้เนี่ยโอ้โหสกปรกขนาดนี้เอางี้ไหม ให้ลิศเขาร้องก่อนเลยไหมเอาไหมล่ะ
ให้ลิศพูดไปสักประโยคอะไรก็ได้ยาวๆหน่อย
ร้องอัลบั้มของพี่เตงเลยสักท่อนหนึ่งก็ได้เอาอัลบั้ม
เราเพลงเราเพลงเนี่ยเพลงเนี่ย
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆ
โอเค นี่นะ
นี่เสียงเขาดีมาก
เสียงเขาดีมาก
แล้วมันจะไปดีกว่านี้อีกเหรอ
ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าเติมพลังเสียงปลาวาฬนะเสียงจากกังวานก้องมากเลย
เอาเพลงนี้นะ
เพลงนี้นะ
ร้องแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
เสียงทำให้
ทำไง
เปิดฝานี้ ถ้าคุณเปิดทิ้งไปปั๊บนะเสียงมนต์สวรรค์เนี่ยมันจะล่องลอยไปกลางอากาศ
อ๋อต้องรีบเลย
แล้วคุณจะไม่สามารถวิไขว่คว้าได้แล้วพอเปิดปั๊บ เอาปาก เมมเขานี่แล้วก็
สูดเข้าไป
แล้วร้องเลย
สูดเข้าไป
แล้วเสียงปั๊บมาร้องเลย
พอสูดไปปั๊บ ร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้พร้อมครับ
เอาเร็ว
ดูดูเข้ามา
ดู
ร้องครับร้องครับ
ร้องเลย
เก็บรอยยิ้ม
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอ
เก็บรอยยิ้ม
ขอที
ใจมาก
เอาให้จบเอาให้จบทั้งตอนเลยคนไม่ได้ยิน
เก็บรอยยิ้มฉัน
เอาเสียงพูดบ้างดีกว่า
ผมลองดู ไปเที่ยวกันไหมไหมไหมจะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย ลองนี่เลย
เอาจริงๆไม่มีฝืนนะ
จีฝืน
เที่ยวกันไหม
รีบไป ไปครับพี่ผมไป ไปเที่ยวกันไหมไหมไหม
เที่ยวกันไหม
รีบไป
คุณแกล้งเขาเปล่าเขาแกล้งเขาเปล่า
ไม่แกล้งมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ
ลองดิ
ร้องก่อน พูดก่อน
กราบสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟนๆกับผมซ้ายันสัญญาครับผม
พูดให้เป็นเสียงโหน่งให้ได้
ครับสวัสดีครับประธานรักแฟน ผมสายันสัญญาครับผม
กราบสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟน
ครับสวัสดีครับประธานรักแฟน ผมสายันสัญญาครับผม
พี่ตั๊กเลยไหม
เหรอ
ลองดูลองดู
ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆที่ชมรายการชิงร้อยชิงล้านซันไทยเดย์สนุกมากค่ะ
ต้องขอบคุณ ที่ชมรายการ
ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆที่ชมรายการ
ต้องขอบคุณ
ตุ๊กกี้ดีกว่าลองตุ๊กกี้ดิ
แตงโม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 ลูกโตๆรสหวาน นี่แหละค่ะ
รับประทาน
ถูกอกถูกใจ
เออเอามา
แตงโมแตงโมแตงโม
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 เหมือนใครมาบี้จมูก
มันฝืนไม่ได้ใช่ไหมมันฝืนไม่ได้
ไม่ได้
มันหลอกมาเองอะ
อยากลองดูพี่ตาเหรอถูกต้องนะครับ ไม่ ลองดูว่าเสียงจะเปลี่ยนไหมถูกต้องนะครับ
มาได้ไหม จะพูดอย่างนี้นะ ถูกต้องนะครับชุดนักกีฬาสั้นชายเดย์ มา
ชิงร้อยชิงล้านสันชัยเลยถูกต้องนะครับไปเลยวันอาทิตย์นะครับเชิญชมได้เลยนะครับช่อง3ชิงร้อยชิงล้านสันชัยเลย
ถูกต้องนะครับชุดนักกีฬาสั้นชายเดย์
ชิงร้อยชิงล้านสันชัยเลยถูกต้องนะครับไปเลยวันอาทิตย์นะครับเชิญชมได้เลยนะครับช่อง3ชิงร้อยชิงล้านสันชัยเลย
ตะโกนเต็มเสียงผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วเสียงผมมันเหมือนไม่มีพลังอะไรเลยอ่ะ ถือว่าว้าวถือว่าว้าวปิดท้ายหน่อยว้าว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 